สวัสดีจ้า สวัสดีกับสาวต๊อกอีสานบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะป่าจ้า
พอดพี่นะแม่
ฮะ
โอ้ย
พี่น้องสาวต๊อกพามาหาเห็ดปวก มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ ใส่บาตรใส่หยังแล้วล่ะ ตักบาตรหยาดน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกก็เลยพาพี่น้องมาจ้า เห็ดปวกออกได้พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นวันพระ นี่เป็น ยังออกยังงามอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า แม่เปิดป่าให้ก่อนพี่น้อง พี่จิ๊บแม่เปิดป่าให้ก่อนลูก
จ้า
สาวต๊อกขออนุญาตตัดเอาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดอกเพิ่นบานเลยเนาะ บานแต่เพิ่นก็บานงาม สาวต๊อกเอาถังมาเด้อจ้ะ ฝนตกใส่ บ้านสาวต๊อกฝนตกหลายแฮงขนาดพี่น้องจ้ะ ปาดเอาเลยจ้ะ เปื้อนขี้ดิน เปิดอยู่บ่ เปิดมาเนาะ
จ้า
เปิดป่าก็ได้จ้ะพี่น้อง หลายอยู่จ้า เปิดป่าก็ดอกมุ่น บ่เปิดก็ได้จ้า เก็บไปเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่านี่ เปิดแล้วดอกเพิ่นมุ่นจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆก็มีได้ล่ะพี่จิ๊บ ดอกน้อยๆเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง หมดกันหน่อยพี่น้องจ้ะ อย่าเอามือเข้าใกล้หลายเด้อ หมดกันหน่อยเด้อจ้า นี่เป็นอันนี้อยู่จ้ะพี่น้อง กำลังพ่นดินนี่ น้อยๆนี่
นี่จ้ะอีกดอกนึง อยู่ทางในน่ะใบไม้ปกอยู่นะจ้า เห็นอยู่ปะเนาะนี่
บ่เห็นพี่น้องจ้า สาวต๊อกก็หาหา ดอกมันกำลังสิออกเนาะสิพ่นดิน
จ้า
ยังหาได้เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง หมดแล้วจ้า บ่ออกหมู่ใหญ่พี่น้องจ้า ออกหมู่ละ 4-5 ดอกเนาะแม่จิ้มเนาะ
จ้า
4-5 ดอกก็เก็บเอาจ้า เก็บรวมๆกันจ้ะพี่น้อง ดอกงามเด้อจ้ะ เห็ดตะไคร้เขียวพี่น้องจ๋า ดอกพึ่งๆเลย มาจ้ะพี่น้องจ๋า สาวต๊อกกลับมาถึงบ้านแล้ว ได้เห็ดอยู่สองหมู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ดอกงามๆ เห็ดปวกยังออกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มีย่านางใส่ตำเข้าไปก็ข้าวเบือพริกแล้วจ้ะ สาวต๊อกสิบ่แกงหลายเด้อจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกแกงพอดีกินพอดีแซ่บ แกงกินมื้อเดียวคาบเดียวจ้า ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวสาวต๊อกสิใส่ปลาแดก สาวต๊อกบ่ใส่ พี่น้องจ๋า ผักกะแยงสาวต๊อกปลูกไว้นี่ สาวต๊อกสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้จ้านี่ ป๊าด บักงามนึงพี่น้อง กินเข้าไปมันแรงหมดผลบาดทีนี้พี่น้องจ๋า ใส่หลายๆจะได้หอม ปลูกด้วยธรรมชาติ เฮาอยากกินยามใดเฮาก็ลงมาเอาแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ เด็ดเอาเลย ปลูกข้างบ้านเฮานี่แหละ เด็ดเอาเป็นกำใหญ่ๆเลย โอ้ งามขนาดนี้พี่น้องจ๋า เด็ดบ่ให้เพิ่นแตกดอก ถ้าเฮาบ่เด็ดเพิ่น เพิ่นบ่แตกดอก เวลาฝนตกมานี่น้ำหลาก พูนพูนพูน นั่งอุปูอดปอดอยู่พู้น ของสาวต๊อกพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ เฮาต้องรีบตัดแต่ง ถ้าเฮาบ่ตัดแต่งเพิ่นแตกดอก จะถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว กินกับส้มตำก็แซ่บได้นี่พี่จิ๊บ นี่ กำใหญ่ๆเลยจ้า หม้อเราเดือดแล้วพี่น้องจ๋า เราก็จะใส่เห็ดปวกลงไปเลย ใส่ไปเลยจ้า ใส่รวม มีผักบวบน้อยหน่อยนึงจากข้างบ้านเขาจ้ะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดสุกแล้วค่อยใส่ผักกะแยงจ้า นี่เห็ดเรา อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ มุกๆ เราต้องจะปิดฝาไว้สักพักเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้อง จะแกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดปวก แต่ว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก แต่ว่าเห็ดปวกมันหลายกว่าหน่อไม้จ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ใส่หลายๆเลยจ้า นี่ใส่เข้าไปเลยจ้ะ เราชอบกิน เป็นอันว่าอร่อยเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง หอมหอมพี่น้องจ๋า หอมผักกะแยงชื่นใจขนาดเลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอเด้อจ้า แซ่บๆกับสาวต๊อกเด้อจ้า มาจ้า แซ่บๆกับสาวต๊อกจ้ะ มีอีกหนึ่งเมนูส้มตำ เมี่ยงผักกะแยงสด กับแกงหน่อไม้จ้ะ เมี่ยงก็ได้จ้ะ แซ่บ อร่อย ส้มตำก็แบบบ้านๆเด้อพี่น้อง บ่มีมะเขือเทศ ผักเฮากัน มียอดกระถินอ่อน สาวต๊อกเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ หมากกระถินอ่อน แซ่บนะส้มตำนะ มาเด้อจ้า แซ่บนำสาวต๊อกจ้า ฮ้อนๆเลยได้พี่น้อง ออกไอถั่วๆ เห็ดปวกเน้นๆเลยพี่น้องจ๋า แต่เห็ดปวกเลยเนี่ย ค่อยๆกินนะจ๊ะ ฮ้อน แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆเนี่ย กินแกงหน่อไม้ต้องกินฮ้อนๆ ดาดปากจั่งแซ่บเพิ่นว่า แม่นบ่พี่น้อง ดาดปากอะไรก็บ่ไหวเด้เนาะ แซ่บ เราต้องชอบกินกะแยง เมี่ยงตำบักหุ่งแบบนี้พี่น้อง แซ่บขนาดส้มตำ เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็พาไปเก็บเห็ดแล้วก็มาแกงใส่หน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้แซ่บๆนำสาวต๊อกเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวต๊อกนำหน่อยเด้อจ้ะ <laughs> มีอยู่ตัวนึง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ